Moon MK ทู or Mark ทู ตัวนี้เป็นไฟติดด้านหน้าจักรยานนะครับ เป็นไฟ ไม่ใช่ไฟส่องสว่างนะครับ มันจะเป็นไฟใช้งานแบบเหมือนเป็นสัญญาณเตือนด้านหน้าจักรยานนะครับ ไฟท้ายจักรยานส่วนมากจะเป็นสีแดงนะครับ หรือว่าสีอื่นๆ นะครับ ตัวนี้เป็นไฟแสงสีขาวนะครับ ไวท์ไลท์ก็เป็นไฟที่ติดด้านหน้า เป็นการเตือนเวลาคนมองสวนมาที่รถจักรยานเรานะครับ หรือว่าติดตามตัวเวลาเราวิ่งติดหมวกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสัญญาณเตือนให้เราปลอดภัยขึ้น เขาพบเห็นมองเห็นเราได้ชัดขึ้นนะครับ ตัวนี้ซื้อจากร้าน Hatyai Speed Way นะครับ เป็นร้านขายอุปกรณ์ จักรยานนะครับ ในจังหวัดสงขลานะครับอำเภอหาดใหญ่ ก็จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ชื่อรุ่นก็ MK ทู หรือว่า Mark ทู นะครับ เรามาดูกันเลยนะ กล่องมาเป็นแบบนี้นะครับ มีฟีเจอร์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีสีแดงไหมนะ เรามาเรามาดูข้างในกันนะฮะ เราแกะกล่องออกมานะครับ สไลด์ออกมา เปิดฝาครอบนะครับ พลาสติกออก เจอตัวไฟฉายนะครับ ในนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ว่าตัวนี้เป็น ซี โอ บี แอล อี ดี นะครับ Cob แอล อี ดี ยู เอส บี Rechargeable นะครับ Water Resistant คือกันน้ำนะครับ แล้วก็ Lightweight น้ำหนักเบานะครับ ความสว่างสูงสุดรุ่นนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ ลูเมนส์นะครับ ค่อนข้างที่จะสว่างอยู่นะครับ ชื่อรุ่นก็ เอ็ม เค ทู หรือว่า Mark ทู นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีรายละเอียดของความสว่างแสงนะครับ มีอุปกรณ์อื่นๆที่ให้มาในกล่องด้วย แล้วก็ด้านหลังก็จะมี runtime นะครับ บอกไว้ว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับ runtime เท่าไหร่ ความสว่างเท่าไหร่ บอกไว้ทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดีไซน์ดีด้วยนะครับ ในกล่องที่ให้มาอีกนะครับ นอกจากนี้ก็จะมี ยู เอส บี Micro นะครับ แบบธรรมดาไม่ใช่ Type C นะครับ แล้วก็จะมี Manual นะครับ ซึ่งเป็นคู่มือในการใช้งาน บอกระดับความสว่าง runtime นะครับ การติดตั้งแล้วการ custom ต่างๆนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับทั้งหมดเลย แล้วก็จะมี O-ring นะครับ ซึ่ง O-ring นี้จะให้มาเป็นยางรัดกับท่อ seat post นะครับ หรือว่าท่อนั่งรถแกนแกนแกนอานนะครับ หรือว่าจะเป็น handlebar หรือว่าเป็นด้ามเหมือนอะไรนะ handlebar คือเขาเรียกอะไรนะ แฮนด์จักรยานนะครับ จะเรียกว่าอะไรนะครับ ตัวไฟฉายก็มาเป็นแบบนี้นะครับเราลองมาดูกันเลยนะครับ ตัวไฟฉายก็จะมาเป็นลักษณะคือตัว housing นะครับ หรือว่าตัวโครงสร้างของตัวเลนส์ไฟฉายเนี่ยทั้งหมดจะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ เกือบทั้งหมดเลย ส่วนตัว body ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกสีดำอยู่ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเมาส์ยางนะครับ หน้าตาดูดีอยู่นะครับ เป็นลักษณะคือไฟทรงเรียวนะครับ ตรงเหมือนกับหลอด แอล อี ดี นะครับ หรือว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ยาวๆนะครับ แต่นี้เป็นเป็น แอล อี ดี นะครับ จะมีสัญลักษณ์ชื่อยี่ห้อ Moon นะครับ อยู่ด้านนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ แอล เอ็ม คือ Lumens นะครับ ชื่อรุ่น Mark ทู นะครับ เอ็ม เค ทู ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเขียนไว้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบ Lumen Head ก็คือเป็นไฟด้านหน้านะครับ เป็นไฟส่องสว่างด้านหน้า ไฟเตือนด้านหน้า ไม่ใช่ไฟท้ายนะครับ ก็ใช้งานได้ถูกประเภทถูกด้านด้วยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม power on off ปุ่มโหมดนะครับ ซึ่งเป็นยางสีดำๆนูนๆนะอยู่บริเวณด้านข้างของตัว housing นะครับ แบบนี้ เราจะเห็นว่ามีครีบขึ้นมาด้านข้างนะครับ ซึ่งครีบนี้ออกแบบมาให้ใช้งานกับตัว O-ring ที่ให้มานะครับ เวลาเราใช้งานก็คือเกี่ยวเข้าไปในร่องแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปรัดกับท่อนั่งนะครับ แล้วก็อ้อมมาแบบนี้นะครับ มันก็จะรัดอยู่กับท่อนั่งนะครับ แบบนี้ติดอยู่ จะติดแนวตั้งก็ได้ จะติดแนวนอนกับ handlebar ก็ได้นะครับ เอาออกก็แค่ดึงตัวนี้ออกนะครับ มีให้มาทั้งหมด สาม ขนาดเลยเล็กกลางใหญ่นะครับ ซึ่งก็ดีนะครับ ติดตั้งที่หมวกที่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวเลนส์ก็จะเป็นลักษณะเป็นโพลีคาร์บอเนต เคลียร์เลยนะครับ ด้านหน้าเป็น ซี โอ บี หรือว่า COB แอล อี ดี นะครับ ให้แสงสีขาว จะเห็นลักษณะวงจรข้างในทั้งหมดเลยนะครับ แล้วมีแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ สวิตช์อยู่ด้านด้านนี้นะครับ ด้านหลังนะครับจะมีช่อง ยู เอส บี เราสามารถที่จะเปิดขึ้นมาเพื่อเสียบชาร์จนะครับ ช่องนี้ได้ด้วยการยกฝายางที่ครอบอยู่นะครับ กันน้ำกันฝุ่น แล้วก็ตัวเมาส์ยางสามารถดึงออกได้ด้วยนะครับ จะเห็นว่ามี รายละเอียดของตัวแบตเตอรี่ข้างในเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ขนาด สามจุดเจ็ด โวลต์ ความจุ ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ออกแบบในฮ่องกงผลิตในประเทศจีนนะครับ แบบนี้นะครับ แค่เป็นตัวเมาส์ยึดเข้าไปให้มันนิ่งกับตัว จักรยานนะ ไม่ให้มันโยกไปโยกมา ซึ่งก็ออกแบบมาค่อนข้างที่จะ low profile ดีนะครับ เราสามารถที่จะใส่ตัวไฟนี้เข้ากับท่อ หรือว่าตัวอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ด้วยการรัด คราวนี้เราลองมาดู นะครับ user interface บ้างว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เรามาดู ยู ไอ กันเลยนะครับ กดเปิดก็คือคลิกนะครับ กด tap แต่ละครั้งนะครับ จะเป็นการเพิ่มความสว่างไปที่ระดับ ทั้งหมดจะมี สี่ ระดับนะครับ ที่ระดับไฟนิ่ง แล้วขณะที่เราเปิดใช้งานเนี่ยจะมีไฟ indicator บอกด้วยนะครับ การกระพริบเร็วขึ้นก็เป็นการบอกนะครับว่าเราควรจะชาร์จแบตเตอรี่เมื่อไหร่นะครับ Low battery indicator นะครับ จะเป็นไฟสีส้มนะครับ ติดขึ้นมาที่ระดับต่ำนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสีแดงไอ้สีส้มติดค้างนะครับ จะเป็นชาร์จนะครับ ชาร์จแล้วนะครับ ส่วน สีส้มกระพริบกระพริบนะครับ ก็จะเป็นการเตือนว่าควรจะชาร์จแบตเตอรี่นะครับอ่ะคราวนี้เราลองมาดูแสงนะครับ ของตัวนี้ก็จะเป็นแสงลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแสงกระจายกระจายแล้วลักษณะของแสงก็ beam ก็จะเป็นยาวๆแบบนี้นะครับ เพราะออกแบบมาให้มันกระจายกว้างนี่เป็นระดับต่ำสุด ระดับแรงขึ้นมาอีก แรงขึ้นมาอีก แล้วก็แรงสุดนะครับ แสงไม่มีhotspot เลยนะครับ กระจายเป็นสีขาวๆแบบนี้เลยนะครับ สี่ระดับด้วยกันนะครับ ซึ่งระดับ สี่ระดับนี้นะครับ จะเป็นระดับ low นะครับ อันนี้นะครับ อยู่ที่ สิบห้า ลูเมนส์นะครับ runtime เก้า ชั่วโมงครึ่ง นะครับ standard ก็คือระดับกลางๆนะ จะเป็น สามสิบห้า ลูเมนส์ สี่ ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที นะครับ High ที่ หกสิบห้า ลูเมนส์นะครับ runtime สอง ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ Overdrive นะครับ Overdrive ก็จะเป็นแสงสว่างสูงสุดเลย หนึ่งร้อยสามสิบ ลูเมนส์นะครับ อันนี้ runtime อยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาทีนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบ ยี่สิบเก้า กรัมนะครับ ไฟฉายตัวนี้ไม่ค่อยหนักนะครับ เบาเพราะเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ handy ดีนะครับ การชาร์จนะใช้เวลาชาร์จ สองจุดห้า ชั่วโมงนะครับ สอง ชั่วโมงครึ่งในการชาร์จเต็ม นะครับ การ tap แต่ละครั้งก็จะเป็นการเปลี่ยนระดับความสว่างไปที่ระดับต่างๆนะครับ ตั้งแต่ ระดับ low medium high แล้วก็ overdrive หรือว่า max นะครับ ก็คือ สิบห้า สามสิบห้า หกสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ runtime ก็ตั้งแต่ เก้า ชั่วโมงครึ่ง สี่ ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที สอง ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาทีนะครับ การเปลี่ยนระดับความสว่างทำไปแล้วนะครับในโหมดปกติ เราปิดไป ที่ระดับความสว่างอะไรนะครับ เปิดมาแสงก็จะอยู่ระดับความสว่างต่ำสุดนะครับเสมอ เดี๋ยวผมลองปิดไปที่ระดับ สาม แล้วกันนะครับ ลองปิดดูนะครับ ผมลอง tap สวิตช์เพื่อเปิดขึ้นมาแสงก็จะเริ่มที่ระดับต่ำสุดเสมอนะครับ ในโหมดไฟนิ่งนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็จะมีโหมด Flash นะครับ โหมดกระพริบจะมีกระพริบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ สิบห้า ลูเมน กระพริบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบห้า ลูเมน นะครับ แล้วก็จะมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ลูเมน แล้วก็จะมี strobe คือเต้นนะครับ ลองดูกด Double Tap นะครับ อันนี้จะเป็น เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ flashing นะครับ สิบห้า ลูเมน นะครับ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ เป็นกระพริบระดับความสว่างต่ำ สิบห้า ลูเมน นะครับ tap สวิตช์หลังจากที่เข้าโหมดนี้แล้วจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบห้า ลูเมน runtime ห้า ชั่วโมงเลยนะครับ นานอยู่นะ แล้วก็ tap อีกก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ flashing หนึ่งร้อยสามสิบ ลูเมน นะครับ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ โอ้ สว่าง แล้วก็ tap อีกสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็น strobe คือเป็นการกระพริบเร็วๆนะครับ อันนี้จะเป็นความสว่าง สามสิบ ลูเมน นะครับ สิบเอ็ด ชั่วโมง นานอยู่นะครับ สำหรับความสว่างนะครับ Emax ต่างๆ เดี๋ยวผมลองปิดดูนะครับ ไฟก็จะอยู่ที่ระดับ low flash นะครับ คือไม่มีเมม มันจะเป็น low reset ทั้งโหมดไฟนิ่ง และโหมดไฟกระพริบนะครับ โหมดไฟนิ่งก็มีสี่ระดับ คือต่ำกลางสูง แล้วก็สูงสุดนะครับ โหมดกระพริบก็จะมีต่ำกลางสูง แล้วก็จะมีกระพริบรัวนะครับ reset ที่ต่ำสุดทั้งโหมดกระพริบและโหมดไฟนิ่งนะครับ แล้วก็ beam นะครับ จะมีความสว่างของแสงเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ ลูเมนจนต่ำสุดถึง สิบห้า ลูเมนนะครับ beam แสงนะครับจะอยู่ที่ระยะนะครับที่ในนี้ในตารางบอกเนี่ยหนึ่งเมตรนะครับ มันจะไปได้ถึง ห้าสิบสอง องศานะครับ แล้วก็ที่ สอง เมตรจะเหลือ สิบห้า องศาแคบลงไปอีกนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด เมตรนะครับ ไปที่ ห้าสิบสอง นะครับ ถ้า สอง เมตรเหลือ สิบห้า ถ้าเลยไปอีกที่ หนึ่งจุดสี่ เมตรเนี่ย หน้า beam จะกว้างแค่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ คือความกว้าง แล้วถ้าถอยไปอีกเนี่ยที่ สิบ เมตรนะครับ จะไปที่ เจ็ด เมตรเนี่ย เอ่อ เจ็ดถึงสิบ เมตรเนี่ย องศาของ beam จะเหลือ ศูนย์จุดห้า ผมก็ไม่เข้าใจว่ากราฟนี้มันคืออะไร แต่จริงๆ อ่าองศากว้างยิ่งกว้างยิ่งไกลอ่ะยิ่งกว้างนะครับ องศาของไอตัวแสงเนี่ยยิ่งยิ่งอ้ากว้างขึ้นนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีเพราะว่าเราสามารถที่จะมองเห็นได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็มองเห็นจากด้านข้างอะไรก็ถือว่าดีนะครับ ตัวนี้ก็กดค้างปิดกดแท็บเปิดนะครับ สาเหตุที่ทำให้กดค้างต้องปิดเนี่ยเพราะไม่ต้องการให้ไปกระแทกโดนแล้วไฟดับโดยไม่ตั้งใจนะครับ แต่ว่าการเปิดเนี่ยเพียงแท็บก็เปิดแล้ว แล้วไฟก็จะเริ่มที่โหมดต่ำสุดทั้งโหมดนิ่งและโหมดกระพริบนะครับ ซึ่งมีอย่างละสี่แบบนะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับ การแท็บสวิตช์แต่ละครั้งก็เป็นการวนโหมดไปเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็เป็น แสงแล้วก็ฟีเจอร์จาก Moon นะครับ รุ่น เอ็ม เค ทู นะครับ runtime อะไรก็ถือว่าดีนะครับ กับไฟฉายตัวเล็กแค่นี้น้ำหนักแค่ ยี่สิบเก้า กรัมเท่านั้นนะครับ runtime นานที่สุดเนี่ย นานตั้ง เก้า ชั่วโมงเลยนะครับ เก้า ชั่วโมงที่โหมดไฟนิ่งนะครับที่ low เก้า ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ ส่วนโหมดกระพริบนะครับ นานมากก็ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่งเลย โคตรนานเลยนะครับ ก็ใช้เป็นไฟเตือนติดตัวหรือเป็นไฟติดหน้ารถก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปติด Cannondale นะครับ ตัวที่ผมเพิ่งซื้อมาน่ารถน่าจะมาวันนี้พรุ่งนี้ เอ่อพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยว จะถ่ายรีวิวตอนปั่นมาให้ดูว่าหน้าตาของแสงเป็นยังไงนะครับ การติดตั้งติดตั้งยากไหม แล้วก็ใช้งานได้ดีไหม แต่บอกเลยว่างานดีนะ ราคา พันสองร้อย บาทเนี่ย แต่ดีนะครับ อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.